ผู้หญิงที่ผู้ชายคลั่งไคล้และอยากได้เป็นเจ้าสาว ผู้หญิงที่ชนะส่วนใหญ่จะไม่เคยมีคำนี้ในหัว ไม่เคยมีคำว่าฉันจะไม่สำเร็จ ฉันจะไม่ถูกรัก ฉันจะไม่สมหวัง หรือผู้ชายจะปฏิบัติต่อฉันแบบไม่ดี ไม่เคยมีคำนี้ในหัวค่ะ มันคือด่านแรก ถ้าคุณสามารถที่จะกลบหลุมพรางความผิดพลาดของตนเองได้ ด่านนี้ด่านแรก คุณจะมีวิธีการอื่น ๆ ที่มันจะตามมาแล้วมันจะสามารถที่ทำให้คุณเป็นแรงจูงใจ ในการที่จะผลักดันความสัมพันธ์นี้ให้มันไปในทิศทางที่คุณอยากให้มันเป็นได้ วิธีการเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายคลั่งไคล้และอยากได้คุณเป็นเจ้าสาวนะหนึ่งนะ ผู้หญิงที่รู้จักผู้ชายเป็นอย่างดี มีคำกล่าวหนึ่งบอกว่า ถ้าคุณอยากจะชนะใจผู้ชาย คุณต้องรู้จักเขาดีมากกว่าที่เขารู้จักตนเองค่ะ เนี่ยมันต้องเป็นได้ถึงขนาดนี้ แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่เป็นไม่ได้เพราะอะไร เพราะไม่มีแรงจูงใจมากพอที่กูจะต้องเรียนรู้จากผู้ชายอะวันวันหนึ่งกูมีแต่ต้องการเรียกร้องหาความต้องการของตนเอง มนุษย์ทุกคนเป็นแบบนี้ มนุษย์ทุกคนมีพื้นฐานที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการนะคะ มีหลายอย่างมากเลยที่มนุษย์ต้องการ หนึ่งในนั้นก็คือต้องการเป็นที่สำคัญ เป็นคนสำคัญ เป็นคนพิเศษ ซึ่งไม่ว่าคุณหรือผู้ชายก็ต้องการ หมายความว่าผู้หญิงที่ไม่รู้จักผู้ชายจริง ๆ ก็จะรู้จักแต่ความต้องการของตัวเอง รู้จักว่าฉันจะต้องสามารถได้รับอะไรมาเติม ให้ตัวฉันเองพิเศษมากขึ้นกว่าเดิมอีก แทนที่ฉันจะหาวิธีการอะไรมาเติมให้กับคนที่ฉันอยู่ในความสัมพันธ์ ให้เขาพิเศษมากขึ้นกว่าเดิมอีก ถูกไหมคะ อันนี้คือข้อผิดพลาดของผู้หญิงส่วนใหญ่ หรือแม้กระทั่งคนส่วนใหญ่ก็แล้วแต่ผิดพลาดข้อนี้ แล้วกลายเป็นว่าเวลาที่เราไม่รู้จักอีกฝ่ายหนึ่งมันก็กลายเป็นว่าทำให้เราไม่มีวิธีการทำให้ผู้ชายคนนั้นนะยอมสยบให้กับเรา เหมือนคุณไม่รู้กลยุทธ์ในการเล่นเกม พวกคุณรู้แค่ basic รู้แค่ว่าเขานิสัยยังไง อันนี้มันจำเป็นต้องรู้อยู่แล้วค่ะ ไอ้นิสัยความเข้ากันได้ไหมเคมีเป็นยังไง อันนี้มันคือ basic แต่ที่มันลงลึกมากไปกว่านั้นคือความเป็นชาย หมายความว่ามากกว่าผู้ชายคนนี้มากกว่าความเป็นผู้ชายคนนี้ซึ่งบางทีเขายังไม่รู้จักตนเองอะสิ่งที่คุณจะต้องเรียนนะ ความคิดคือเอาให้ลึกถึง ดี เอ็น เอ หมายถึงสมองด้วยนะคะ เรื่องของสมองด้วย อย่างต่อไปก็คือเรื่องของแรงจูงใจ แรงจูงใจที่มีผลต่อพฤติกรรมของผู้ชาย หมายความว่าถ้าคุณไม่มีแรงจูงใจที่มากพอ ผู้ชายจะไม่มีทางสร้างพฤติกรรมที่สุดยอดให้กับคุณ ใครที่ไม่รู้เรื่องนี้ครูว่าอันตรายนะคะ ต่อให้วันหนึ่งวันแรกคุณเห็นผู้ชายรักคุณดีมากๆ ก็แล้วแต่ แต่เดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้าคุณไม่สามารถที่จะขุดได้ถึง ดี เอ็น เอ ไม่รู้ลึกถึงวิธีคิดความคิดของเขาสมองของเขาแล้วทำยังไงให้ขับเคลื่อนพฤติกรรมของเขาได้ครูจะบอกเลย เดี๋ยวคุณก็เป็นที่น่าเบื่อนะคะ มันไม่ใช่แค่น่าเบื่อเท่านั้นคือ ผู้ชายคิดหาทางไปได้ตลอดค่ะ คิดหาทางไปเพื่อทำให้เขาได้รับการตอบสนองในแบบที่ผู้ชายต้องการจริง ๆ คุณต้องรู้ลึกมากกว่านี้นั่นเป็นที่มาว่าทำไมพวกคุณถึงต้องเรียน เข้าใจปะข้อสองคือ girlfriend material หมายความว่าเรื่องที่จะทำให้ผู้ชายรักเนี่ย นอกจากคุณจะรู้จักผู้ชายเป็นอย่างดีแล้ว คุณจะต้องทำให้ตนเองเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายปรารถนาด้วยเนอะไหมคะความเป็น girlfriend material มันคือยังไง สองจุดหนึ่ง เป็น owner financial คือเป็นเจ้าของเงินของตนเอง เป็นเจ้าของเงินของตนเองและจัดการเงินเก่ง การที่จะเข้าไปเป็น wife materials เนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยตรงนี้ด้วย คุณต้องมีวิธีการจัดการเงินที่เก่ง โดยที่ไม่เป็นภาระคุณและเป็นภาระเขาอย่างเดียว คุณต้องมีเงินของตนเองด้วย มีเงินของเขามีเงินของคุณ ข้อแรกคือเป็นเจ้าของเงินของตนเอง อันนี้เป็นคุณสมบัติหนึ่งเนาะ อย่างต่อไปคุณสมบัติที่สองคือ การเป็นผู้หญิงที่สวยรูปจูบก็หอม ผู้ชายอ่ะแน่นอนชอบผู้หญิงที่ดูบุคลิกดี ดูรูปลักษณะที่ดีสวยงาม ถูกไหมฮะ สวยแต่รูปจูบไม่หอมก็อยู่กันไม่ได้ ถูกป่ะ สวยรูปมันก็จะดึงดูดความเป็นผู้ชายเข้ามาอีก เวลาที่คุณสวยอ่ะ ผู้ชายจะปะทุความปรารถนาให้กับคุณแล้วส่วนหนึ่ง เป็นส่วนใหญ่ๆด้วยซ้ำกับสองพอลงลึกในความสัมพันธ์แล้วรู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีอะไรดีมากกว่ารูปลักษณะ หรือความสวยก็จะยิ่งแบบฝังรากลึกลงไปเพิ่มมากขึ้นอีกนึกออกไหมฮะแถมรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีมากที่ได้ผู้หญิงที่แบบที่มีองค์ประกอบที่ถือว่าครบอะต่อให้แบบไม่ได้ perfect ที่สุดที่แบบว่าฉันต้องสวยที่สุดเป็นนางสาวไทยได้มง หรือต้องทำอะไรทุกอย่าง everything ในโลกใบนี้กูทำได้หมด มันไม่ใช่แบบนี้นะฮะแต่คำว่าสวยรูปจูบหอมคือมันมีแก่นบ้าง มันมีสาระหน่อย มันรู้จักดูแลตนเอง มันมีความฉลาดในการดูแลตนเอง เอาใจใส่ตนเองเอาใจใส่คนอื่นได้รักคนอื่นเป็นอย่างเงี้ยมันคือสวยรูปจูบหอมเข้าใจไหมฮะต่อไปข้อสุดท้าย มีท่าเล่นเนาะที่เชี่ยวชาญ มีวิธีการที่เอาอยู่ พวกเนี้ยที่คุยที่ให้พวกคุณเป็นเนี่ยเพราะเราจะเอามาเล่นให้เชี่ยวชาญเข้าใจไหมเนี่ยเพราะเราจะเอามาเล่นให้เชี่ยวชาญ ไม่งั้นการที่พวกคุณรู้แค่วิธีครูคะสอนมาเลยค่ะถ้าเล่นที่เชี่ยวชาญและวิธีการที่ยอดเยี่ยมคืออะไรคะครูบอกหนูมาเลยค่ะ ถ้าคุณรู้แค่วิธีคุณจะเล่นไม่เก่ง คุณจะเล่นได้แป๊บเดียวคุณก็จะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อีกแล้ว เพราะว่าคุณรู้แค่นี้ เพราะคุณเป็นไม่ได้คุณไม่เข้าใจในระดับลึกด้วย ถูกไหมคะถ้าอยากถือไพ่เหนือเกมกว่า ก็ต้องเป็นอย่างนี้ฮะ ต้องเป็นพวกที่รู้เยอะกว่า คุยที่ไม่ detail นะ เพราะว่า detail ลึกๆอยู่ในคอร์ส Love เท็น เอ็กซ์ โอเคไหมครูจะสอนวิธีการเข้าใจผู้ชาย understanding men วิธีการที่ล้วงลึกเข้าไปถึงขั้น ดี เอ็น เอ แบบนี้เลย คุณต้องรู้ว่าความคิดผู้ชายคิดยังไง เพื่ออะไร เพื่อที่คุณจะตอบสนองให้ตรงจุด คุณรู้ไหมเวลาที่คุณตอบสนองตรงจุด ผู้ชายจะแบบว้าวคุณมาก โดยที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ว่าทำไมคุณถึงได้แบบมีพฤติกรรมที่มันตอบสนองเขาได้ขนาดนี้ หรือว่ามีวิธีการที่ตอบสนองเขาได้ขนาดนี้มันแค่ต่างกันที่รู้กับไม่รู้